วันนี้มาทำน้ำมะขามป้อมกับเจ๊กุ้งกันนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของน้ำมะขามป้อมค่ะ วิตามินซีสูงจริงๆเลยค่ะ ทานแล้วชื่นใจชุ่มคอนะคะ ประโยชน์เยอะจริงๆเลยค่ะ อยากให้ลองทำทานกันดูนะคะ เดี๋ยวเข้าครัวกับเจ๊กุ้งเลยค่ะ น้ำมะขามป้อมค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจ๊กุ้งแนะนำวันนี้เป็นน้ำมะขามป้อมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะนำลูกของเขาใส่ถุงทุบนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แต่เนื้อค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้มะขามป้อม4ลูกนะคะ เพราะว่าลูกค่อนข้างใหญ่เลยล่ะค่ะ อย่าลืมทำความสะอาดล้างเขาก่อนนะคะ หลังจากที่เราทุบเขาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาเม็ดออกกันค่ะ นำเม็ดออกเลยนะคะ วันนี้ใช้แต่เนื้อล้วนๆเลยค่ะ ได้1ถ้วยพอดีเลยค่ะ ไปดูส่วนผสมกันต่อเลยนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้ใบเตยอบแห้งค่ะ มะนาวนะคะ แล้วก็มะขามป้อมเอาแต่เนื้อค่ะ ใบเตยอบแห้งเจ๊กุ้งทำคลิปเก็บใบเตยไว้สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ เราได้เนื้อล้วนมา1ถ้วยค่ะ ไปลงมือทำกันเลยนะคะ ใช้น้ำ2แก้วค่ะ ใส่น้ำลงไป2แก้วเลยนะคะ ตามด้วยใบเตยอบแห้ง1ถ้วยค่ะ แล้วก็มะขามป้อมที่มีแต่เนื้อนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใบเตยของเจ๊กุ้งเป็นใบเตยอบแห้งนะคะ ทำการปิดฝาต้ม 20 นาทีได้เลยค่ะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ ห้องของเจ๊กุ้งหอมใบเตยมากๆเลยล่ะค่ะ ใส่เกลือเพียงเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ชอบหวานสามารถปรับเพิ่มได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งทำไม่หวานมากนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ปิดฝาพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ ช่วงที่พักให้เย็นนี้นะคะ เขาจะยิ่งเพิ่มความเปรี้ยวค่ะ กรองนะคะ ใช้แต่น้ำค่ะ ก่อนทานนะคะ บีบมะนาวลงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จะทานแบบใส่น้ำแข็งหรือทานแบบแช่เย็นก็ได้นะคะ เจ๊กุ้งลองแล้วล่ะค่ะ ขอบอกเลยชุ่มคอมากๆเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ